สวัสดีครับ วันนี้จะเอา Chopper ไอโบใส่แว่นไปเล่นใน MP ครับ ตาแรกของวันเลย เพิ่งตื่นแบบเบลอๆเป็นโหมดจัดอันดับนะครับ แล้วก็ Max Graphic ครับ เสพอรรถรสให้เต็มที่ไปเลย
Now I see the world with open eyes. My own.
Hardpoint ก็ดีอย่างครับ เล่นแบบถอดสมองเล่นได้เลยครับ ยิงมาเลย แบบเบลอๆครับ ยิงสาดเข้าไปเลยครับ เพราะว่า LMG หน้าที่ของเขาคือการสาดกระสุน ไม่ให้ศัตรูโงหัวขึ้นมาได้เลยครับ สาดเข้าไปเลย เอ้าตรงข้างไหล
Now I know your weaknesses.
ตายเยอะไม่ค่อยเป็นปัญหาครับ ปัญหาคือเข้าจุดไม่ได้ครับรีบไปเข้าจุดครับ แล้วเคลียร์พื้นที่ เราจะได้ชนะในแมตช์นี้ครับ เดี๋ยวต่อให้เองเพื่อนมา รับช่วงแล้วครับ เสียงมันเร้าใจดีจริงๆสาดไปเลยครับกระสุนเยอะกดเข้าไปครับ
Reloading, cover me.
โถ่เอ้ยติดเก้าอี้นิดเดียวครับ
This is not the end for me.
ไม่เป็นไรครับ ปาระเบิดไปเลยครับ อ้าวเรียบร้อย เอ๊ะทำไมโดน2ครั้งอะลูกเดียว แปลกๆ
Hardpoint is ours.
ช่วยๆกันดูครับ จุดนี้เข้าได้หลายทางครับ อันเรียบร้อย อ้าว โดนไท63แน่เลย ไม่เป็นไรครับ อยากยิง ไกลยิงไปเลยครับ
Now I know your weaknesses.
Hardpoint เน้นอยู่ในพื้นที่ครับ มีเสียงด้านบนครับ อ้าวแดงไม่เจอ ออกข้างหน้าก่อนครับ เจอแล้วอยู่ขวา โดน บ๊ายบาย ออกข้างหน้าต่อครับผมยิงตัวใกล้พื้นที่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาจะเข้าไปยึดจุดเรา ถ้าเพื่อนคุมจุดได้ครับ เราก็เดินลาดตระเวนครับ แล้วก็หลอยเขาเหมือนที่เขาหลอยเราเมื่อกี้ครับ ยืนทำอะไรเพื่อน เรียบร้อย เดี๋ยวไปจุดใหม่กันดีกว่าครับ จุดนี้ถ้ายึดได้ก่อนจะได้เปรียบมาก เพราะว่ามีมุมอับอยู่นะครับ สองตัวไม่เห็นเรียบร้อย รีบเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูมุมอับที่ว่านะครับ นั่นก็คือตรงนี้ครับ มันจะไม่ค่อยโดนอะไรครับ แต่อย่าปีนขึ้นไปนะครับ ปีนขึ้นไปโดนยิงทะลุมาได้ครับ
Napalm deployed. Hardpoint locked down.
เอานั่นไง เดซไซโดนไท63ยิงเข้ามาครับ เหลือเราคนเดียวในจุดก็อย่าไปกลัวครับ เพราะเราอยู่กับไอโบ้สายแว้นครับ มุมนี้ได้เปรียบครับ ไม่ออกไปก็ไม่โดนเข้ามาเราสวนได้ครับ ใช่ผมป่ะไอตัวยิงข้างบนเนี่ยสักพักเดี๋ยวจะโดนละ
Hardpoint
เอาโดนจริง
has been destroyed. We've taken the lead. Napalm is ready. Enemy UAV spotted. Deploying orbital laser. Hardpoint identified. Napalm deployed.
เอ้ายัง อยู่
Guardian has been deployed.
โอ้โหเล็งแช่ขนาดนี้
Hardpoint is ours.
คือจะเอาให้ได้เลยใช่ไหม มาปะล่ะ อ๋อยังไม่มาโอเคเดี๋ยวเขาจุดไปเล่นกับเพื่อนครับเล่นข้างในมั่ง
Hardpoint contested.
เอ้าไม่ทันแล้ว สู้เขาไม่ได้ครับระยะไกล Chopper เราไม่แม่นขนาดนั้นครับ น่าจะใกล้จบแล้วครับมีของเล่นก็ใส่ให้เต็มที่ไปเลยครับจะได้ม้วนเดียวจบ
Friendly airstrike incoming. Hardpoint contested. Hardpoint contested.
มีเท่าไหร่ก็ใส่ไปเลยครับสาดให้หมดครับจะได้ไม่พลิกกลับมาตีงูตีให้ตายครับโอ้โหแม็กกราฟิกนี่มันอลังการจริงๆครับได้อรรถรสมาก เอ้า AVP เฉย
I won't let go.
ด้วยพลังของไอ โบสายแว้น
This is my life.
เอ้าช็อตปาระเบิดที่ได้2ตัวแน่เลย อ๋อตัวแรกมันโดนระเบิดตกใส่ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะเล่นได้ขนาดนี้ครับ Chopper เพราะว่าเป็นปืนเก่าเนอะ แต่พอดีได้มาก็ลองเล่นดูหน่อยครับก็สนุกดี ยังไงก็ลองไปเล่นกันดูได้ครับขอบคุณที่รับชมนะครับเจอกันใหม่คลิป หน้าสวัสดี
Nice work.
ครับ
Well done.
ของแต่งอยู่ท้ายคลิปนะครับไปดูกันได้เลย